สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีนเช่นเก่าเช่นเดิมนะคะแอดยีน Channel นะคะ หรือว่าแอดยีนสายรูดนะคะ หรือว่าหนูยีนน้องยีนพี่ยีนนะคะ วันนี้ก็จะพามาชมแนวทาง หวยวลาวพัฒนานะคะ ในงวดวันที่ที่จริงก็เป็นวันที่3เนาะแต่แนวทางไม่ออกนะคะ มาออกวันที่4เนาะก็งวดวันที่4เดือน5ปี64นะคะ ก็ แอดยีน ก็ได้ตัวเด่น9กับ4 9กับ7เนาะขอโทษขออภัยนะจ๊ะพูดผิดพูดถูก9กับ7นะคะเสียดายมากๆเลย9เจาะ94ไม่ได้จะพี่น้องจ๋าแนวทางมา49มา53นะคะ สายวิ่งสายรูดนี่วิ่ง วิ่งนี่โอเคเลยนะคะวิ่งได้รูดได้นี่โอเคเลยนะคะ สูตรนี้เนาะ ตัวเด่นไม่ค่อยจะหลุดนะคะ ตัวเด่นบางทีก็มาทั้งสองตัวบางทีก็มาตัวเดียวนะคะ ก็ ทางบ้านเราแล้วทางบ้านเราก็จะเป็น53กับ49นะคะ49ล่างเนาะแต่ทางสปป.ลาวจะเป็น57ล่างนะคะ จะเป็น57ล่างเนาะ ก็น่าจะโอเคนะคะยีนเจาะ75เนาะ แนวทางมา57นะคะ ทางสปป.ลาวนะคะ แต่ทางบ้านเรานี่4994ยีนเจาะไม่ได้ค่ะพี่น้องจาก94 49มี93 95เนาะ98 99เสียดายจริงๆเลยเนาะ อันนี้ก็ทางสปป.ลาวนะคะ57เนาะ75ส่วน49นี่ตัวเด่นมาเลยนะคะ เด่นมานะคะ เด่นมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะ สายรูดก็2ตัวล่าง สายวิ่งนี่ก็ทั้งวิ่งทั้งรูดนี่ก็ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะสำหรับเด่น9เม็ดเดียวเนี่ยนะคะ ก็แล้วแต่ใครจะชื่นชอบเนาะ9กับ7หรือไม่ก็ยกไปทั้ง2ตัวเนาะ ก็วันนี้ก็9449หลุดไปนะจ๊ะก็ได้แต่ทางสปป.ลาวนะคะ7557นะคะ ก็ตาม รับชมรับฟังกันต่อในงวดวันที่6นะคะ ว่าจะเป็นหมู่หรือจะเป็นจ่านะคะ ก็ตามลุ้นต่อเนาะ ก็คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทาง ชมเพื่อความบันเทิงนะคะ นี่แอดยีนเจาะ ตกขอบเนาะพี่น้อง ตกขอบตกขอบ ก็ตามรับชมรับฟังกันต่อนะคะในงวดวันที่ 6เนาะ วันที่ 6รับชมรับฟังกันต่อในวันที่ 6 เดือน 5 ปี 64 นะคะกับแนวทางหวยวลาวพัฒนานะคะก็ เจาะเน้นๆนะคะ2ตัวบนล่างนะคะทุกอย่างต้องไปกลับนะคะ ยีนก็ได้เด่น5กับ7นะคะก็เจาะเน้นๆสำหรับ2ตัวเด่นนะคะวัดใจไปเลยจ้ะพี่น้องจ๋ากับ2ตัวเด่นนะคะ ก็สำหรับสายวิ่งสายลูดก็วิ่งได้ลูดได้นะคะถ้าวิ่งได้ลูดได้ก็น่าจะโอเคนะคะสำหรับตัวเด่นนี่ก็หลุดยากเหมือนกันนะคะ งวดก่อนก็เจาะเข้านะคะงวดที่ผ่านมาก็ ตัวเด่น9มาก็เจาะไม่ได้94เนาะก็หลุดไปก็เสียดายสำหรับตัวเด่นนะคะ ก็สำหรับสายวิ่งสายลูดก็อย่าพลาดนะคะห้ามพลาดนะคะสายวิ่งสายลูดสำหรับ2ตัวเด่นวัดใจนะคะก็ เจาะเน้นๆนะคะวันนี้แอดยีนก็เจาะเน้นๆมาให้เรียบร้อยนะคะ เด่น5กับเด่น7นะคะสำหรับเด่น5ยีนก็เจาะ51 52 54 56 59นะคะก็เจาะให้เด่นละ5คู่นะคะ ก็จะพยายามลด ตัวเจาะเนาะจะได้น้อยลงนะคะจะได้ไม่ต้องเลือกเยอะเนาะ แต่บางทีก็เจาะเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเพราะว่าไม่ได้รูดทุกตัวเนาะ แต่ถ้าวิ่งได้รูดได้ก็น่าจะโอเคนะคะ ถ้าตัวเด่นมารับรอง ปลอดภัยแน่นอนจ้ะพี่น้องจ๋าถึงเส้นชัยยังปลอดภัยจ้ะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ สำหรับสายเจาะก็ เข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ก็ผิดถูกยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก็ เด่น5ก็เจาะให้เรียบร้อยนะคะต่อไปก็จะเป็นเด่น7นะคะยีนก็เจาะให้นะคะ ก็จะมี71นะคะ72 73 75 78นะคะ ก็เจาะเน้นๆนะคะสำหรับ2ตัวเด่นเนาะ ก็สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้ได้นะคะ ก็แคปไว้จดไว้นะคะสำหรับเด่น5ยีนก็เจาะให้เรียบร้อยนะคะเด่น7ก็เจาะให้เรียบร้อยนะคะ ก็ตัวเน้นเนาะตัวเน้นที่ยีนชอบนะคะอันนี้ก็เจาะมาให้เน้นๆทุกคู่นะคะเน้นๆทุกคู่จ้ะ ก็ตัวที่ชอบมากก็มี51นะคะ52แล้วก็59นะคะ ก็51เอา71จ้ะพี่น้องจ้า ตาลายและตาลายและขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะมี71 72 75 78นะคะ ก็ทุกคู่ก็เจาะมาเน้นๆนะคะเน้นทุกคู่จะสำหรับสายวิ่งสายรูดก็ วิ่งได้รูดได้นะคะสำหรับตัวเด่นเนาะ สำหรับตัวเด่นก็วิ่งได้รูดได้นะคะถ้าตัวเด่นมารับรองถึงเส้นชัยอย่างปลอดภัยจะเป็นน้องจ๋า สายเจาะก็เจาะมาเน้นๆเนาะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างผิดถูกยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะ ก็คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะชมเพื่อความบันเทิงจากพี่น้องจ๋า ก็ท่านไหนที่ชื่นชอบก็ แคป หน้าจอไว้หรือไม่ก็จดใส่กระดาษไว้นะคะไว้ชมเป็นแนวทางไว้ลุ้นนะคะ ไว้ลุ้นด้วยกันนะคะวันนี้เนาะ สองทุ่มเศษๆนะคะก็รอชมรอลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะก็ จะมีแนวทางฮานอยด้วยนะคะฮานอย3นอยเนาะ ก็ต่อด้วยลาว พัฒนานะคะก็รอชมรอลุ้นไปด้วยกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋าสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบเนาะ ก็ท่านไหนไม่ชื่นชอบก็กดเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ